My Brother บทที่ 41 สุยถิง ดวงตากลมโตเสหันไปมองทางอื่น เพราะน้ำเสียงเขาฟังดูแล้วเคร่งเครียด เธอควรให้เขาพูดสิ่งที่เขาอยากพูด หรือดึงเวลาออกไปก่อน แต่ถ้าดึงเวลาออกไปแล้วจะทำให้ต้าเซียนเป็นทุกข์ต่อไปอีก ถ้าเป็นแบบนั้น เธอก็ควรจะฟังเขาเลยตอนนี้ เพราะวินาทีนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นจะมาทำลายความรักของพวกเธอได้นอกจากต้าเซียนเอง ในวันนั้น วันที่คุณแม่กับคุณอาไปชมการแสดงบรอดเวย์ที่นิวยอร์ก ในคืนนั้นคุณพ่อของสุยถิงดื่มเข้าไปจริงๆ แต่คนที่ขับรถไม่ใช่พ่อของสุยถิง พี่กำลังจะบอกอะไรฉัน แม่พี่เป็นคนขับรถในคืนนั้น เป็นไปได้ยังไงกันคะ พวกท่านได้จองร้านอาหารหลังชมการแสดงจบ เมื่อไปถึงร้านอาหารที่จองกันไว้แล้ว คุณอาดื่มไวน์ไปหนึ่งแก้ว ระดับแอลกอฮอล์แค่นั้นไม่ได้ส่งผลต่อการขับรถเลยสักนิด แต่หลังจากนั้นไม่นาน อาหารที่พวกท่านสั่งไว้ยังไม่มาเสิร์ฟด้วยซ้ำ ทางโรงพยาบาลก็ติดต่อเข้ามา มีเคสสำคัญที่ทางโรงพยาบาลต้องการคุณอา อาหารที่ถูกสั่งจัดใส่กล่อง พวกท่านกลับไปที่โรงพยาบาลโดยทันที พี่กำลังจะบอกฉันว่าพ่อขับรถไม่ไหวหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาล อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพราะแม่พี่เป็นคนขับรถในคืนนั้น ต้าเซียนพยักหน้า พี่คิดว่าเรื่องนี้ฉันจะเกลียดพี่เหรอคะ พี่ไม่ได้กลัวเรื่องนั้น แต่พี่คิดว่าเธอจะโกรธพี่ เพราะพี่ปิดบังเรื่องนี้ไว้ เหตุผลล่ะคะ ทำไมพี่ถึงไม่บอกฉัน ตอนนั้นพี่คิดว่าเธอจะไม่พร้อมสำหรับความจริงในเรื่องนี้ ถ้าเธอรู้ เธอคงจะไม่ต้องการให้พี่ดูแลเธอ พี่จะบอกฉันว่าที่พี่ปิดบังฉัน เพราะพี่อยากให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆพี่ใช่ไหมคะ ต้าเซียนพยักหน้า ต้าเทียนเซียน พี่ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไมพี่ถึงทิ้งฉันไว้ ทั้งๆที่หัวใจพี่มีแต่ฉัน แม่พี่ทำให้พ่อของเธอจากไป และแพมที่เกี่ยวข้องกับพี่ยังทำให้เธอเกือบจากพี่ไปเช่นกัน พี่ผิดต่อเธอครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าไม่มีสุยถิง พี่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไร พี่เอาแต่เก็บสิ่งเหล่านี้ ถ้าพี่อยากจะชั่งน้ำหนัก สิ่งดีๆที่พี่ทำให้กับฉัน มันเทียบไม่ได้เลยกับเรื่องที่พี่เอ่ยมาทั้งหมด ให้ใครก็ตามมาบอกว่าพี่ไม่ดี แน่นอนว่าฉันห้ามปากความคิดเขาเหล่านั้นไม่ได้ แต่ฉันเลือกที่จะไม่ฟัง เลือกที่จะไม่เชื่อได้ไม่ใช่เหรอคะ เพราะฉันรู้จักพี่ ไม่ได้รู้จักเพราะแค่รู้จัก แต่ฉันสัมผัสกับตัวเองให้ในวันข้างหน้าพี่จะทำให้ฉันต้องเสียน้ำตาบ้าง ฉันก็ยินดี ฉันเลือกพี่แล้วที่จะเป็นคนซับน้ำตาให้กับฉันคนเดียวไปตลอดชีวิต ต้าเซียนยิ้มเล็กน้อย แต่ดวงตาเขาสุกสกาย พี่อย่ามามองฉันแบบนี้สิคะ สุยถิงเขินอายกับแววตาของเขา ใบหน้าเธอแดงอย่างช่วยไม่ได้ เราไปเดินเล่นกันไหม หรือว่าน้องจะหิวแล้ว ต้าเซียนเอ่ยแทรกอาการเขินอายของสุยถิง แม้จะน่ารักน่ามองก็ตาม ได้ทั้งสองอย่างก็ดีค่ะ พวกเขาจึงเดินเลียบหาดทรายไปเรื่อยๆ ชมทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ทั้งสองจูงมือเดินไปด้วยกัน เมื่อหันมามองตากันก็มีแต่เพียงรอยยิ้มที่มอบให้กันและกัน พวกเขาแวะกินอาหารที่ร้านเล็กๆ ต้าเซียนย่อมรู้ว่าที่นี่ประเทศไทย ธรรมเนียมการทานนิยมรสจัด และปริมาณการควบคุมสารชูรสยังไม่เป็นที่บังคับ สุยถิงอมยิ้มและพยายามซ่อนรอยยิ้ม เมื่อต้าเซียนยังคงเยือกเย็นสุขุมที่จะบอกคนรับออเดอร์ว่าอาหารของพวกเขาต้องไม่เผ็ดและไม่ใส่สารชูรสทั้งสิ้น สุยถิงละสายตาออกจากต้าเซียน เด็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งผ่านมาทางนี้ พวกเขาสนุกสนานความทรงจำในวัยเด็กของเธอ เธอไม่ได้เศร้า แต่เธอเติบโตมาท่ามกลางความรักของพ่อ เธอกับพ่อเพียงลำพัง ชีวิตเธอก็มีความสุข จนกระทั่งเจอกับเขา ทุกเวลาที่มีโอกาส เธอก็จะแอบมองเขา ต้าเซียนผู้เงียบขรึม ตอนนั้นเธอดูไม่ออกว่าเขาขี้อายหรือหยิ่งผยอง หรือเป็นพวกมีโลกส่วนตัว เขาเป็นที่น่ามองทั้งของเธอและของผู้คนมากมาย ดูดีจัง สุยถิงหันกลับมามองต้าเซียนที่กลับมาที่โต๊ะ ใช่ค่ะ เป็นเด็กไปตลอดก็ดีนะคะ เพ้อเจ้อ สุยถิงยิ้ม จะมีใครที่ตรงไปตรงมากับเธอเท่ากับเขาไม่มีอีกแล้ว อาหารที่ต้าเซียนเพียรพยายามสั่งมาเพื่อเธอก็ทยอยมาเสิร์ฟ มาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเล กุ้งปูหอยถูกจัดมาอย่างสวยงามพร้อมน้ำจิ้ม ต้าเซียนเอื้อมไปหยิบปู แต่ ฉันเอง สุยถิงขอเป็นคนดูแลเขา น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เธอเป็นฝ่ายดูแลเรื่องการกินของต้าเซียน ปูถูกแกะและป้อนเข้าปากเขา กุ้งถูกลอกเปลือกและป้อนเข้าปากเขา ตามด้วยหอยให้ต้าเซียนกินอย่างเอร็ดอร่อย ต้าเซียนเห็นว่าเธอไม่ได้กินสักที เขาจึงเปลี่ยนเป็นฝ่ายดูแลเธอบ้าง มื้ออาหารทะเลที่อร่อยที่สุดของพวกเขาสิ้นสุดลง พวกเขาแวะไปย่านร้านค้าที่ขายของที่ระลึกและเสื้อผ้าลายพื้นเมือง สุยถิงสนใจลายผ้าปาเต๊ะ เธอตั้งใจว่าจะซื้อหลายชุด จึงใช้เวลาอยู่ที่นี่ค่อนข้างนาน ต้าเซียนหันไปมองของในร้านอื่นๆ เขาสะดุดของบางอย่าง หันกลับไปมองสุยถิง เธอยังสนใจผ้าพื้นเมืองอยู่ เขาซื้อของที่จะเตรียมเซอร์ไพรส์เธอ ราคาค่างวดอาจจะไม่มากสักเท่าไหร่ แต่บรรยากาศที่เป็นใจและความรู้สึกของเขาและเธอที่มีต่อกันในตอนนี้ มันถึงเวลาแล้วที่เขาควรขอเธอแต่งงาน แม้เขาจะมีแหวนของแม่ติดตัวอยู่ แต่เขาก็อยากเก็บไว้ เพราะราคาค่างวดของแหวนวงนี้ไม่ได้มากมาย มันมีคุณค่าทางจิตใจ สำหรับเธอแล้วมันมีคุณค่าเช่นกัน แต่สำหรับคนในครอบครัวของเธอ มันอาจจะทำให้เธอถูกตำหนิได้ เขาคงต้องเก็บไว้ก่อน ต้าเซียนจึงเลือกซื้อแหวนไข่มุก แหวนวงนี้จะเป็นแหวนที่เขาขอเธอแต่งงาน ถ้าเธอตอบตกลง เขาจะให้เธอเป็นคนเลือกว่าอยากอยู่ที่ไหน ชิคาโก เมืองที่เธอเกิดหรือเซี่ยงไฮ้ เขาจะให้เธอเป็นผู้เลือก ที่ไหนก็ได้ เพราะนับจากนี้ก็คือเธอ ยืนเหม่ออะไรเหรอคะ สุยถิงเดินเข้ามากระซิบถาม แม้เขาจะหันมองเธอ แต่ก็เหมือนเขาไม่เห็นว่าเธอยิ้มให้ และเดินเข้ามาใกล้เขาแล้ว เราไปเดินเล่นกันต่อเถอะ สุยถิงพยักหน้าและใช้มือที่ว่าง คว้ามือเขา เป็นฝ่ายกอบกุมมือเขาเอง และเดินออกจากแหล่งร้านค้า ตรงไปยังริมหาดทรายทางเดินกลับโรงแรมที่พัก ฉันซื้อเสื้อใหม่ให้พี่ด้วยนะ ต้าเซียนขานรับสั้นๆ ดวงตามองไปข้างหน้า มือใหญ่ยังคงถูกกอบกุมด้วยมือเล็ก พี่ หืม ต้าเซียนยังคงขานรับสั้นๆ พวกเขายังเดินต่อไป ไม่เร็วไม่ช้า จัสตินบอกฉันหมดแล้ว ต้าเซียนเลิกคิ้ว ทำไมพี่ สุยถิงหยุดเดิน มือที่กอบกุมมือเขารัดแน่นขึ้น พี่กลับมา เพราะผลการตรวจเนื้อเยื่อของเราสองคน ตอนนั้นพี่คิดจะทำอะไรคะ ฉันไม่ได้ต้องการมีชีวิตต่อโดยไม่มีพี่ ถ้าการผ่าตัดไม่สำเร็จ พี่จะสละหัวใจของพี่ให้กับฉัน ให้ฉันรู้สึกผิด หรือเพราะต้องการชดเชยทุกอย่างให้ฉันกันคะ นี่เป็นเหตุผลที่เธอตามไปหาพี่ที่ชิคาโก ทำไมล่ะคะ พี่รักฉันมากมายได้ ทำไมฉันจะรักพี่มากมายด้วยไม่ได้ ช่างอดทนได้เก่งจริงๆ อ้อ ไม่สิ เพราะรู้อยู่แล้วว่าพี่รักเธอคนเดียวมาโดยตลอด แม้ในตอนนั้นที่เธอจะต้องเจ็บปวดที่ต้องเห็นเขาใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่น ถ้างั้นเราสองคนแต่งงานกันดีไหม สุยถิงตกใจ ไม่ใช่สิ เธอไม่ได้ตกใจ แต่แค่สิ่งที่ได้รับกลับมาเกินคาดก็เท่านั้น พี่ เราสองคนจะสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ได้จริงๆหรอ ต้าเซียนยิ้มน้อยๆ เราสองคนก็คือครอบครัว แต่ฉันอยากมีลูกของพี่ด้วย ต้าเซียนยิ้มมากขึ้น เราก็ลองดูได้ พี่พูดจริงๆนะคะ ตอบตกลงพี่ก่อนสิ เกือบ10 ปีนับตั้งแต่ที่เราเจอกัน พี่ดูแลฉัน เราสลับวิ่งตามกันและกัน พี่เป็นคนหัวโบราณที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้จักมา พูดก็น้อย ยิ้มก็น้อย ไว้องจนยากที่จะคบหา ถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน เป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อน ฉันคงไม่กล้าเข้าหาพี่แน่ๆ ที่พูดไปทั้งหมดกับเวลาที่เสียไปทั้งหมด ก็เพื่อพี่ต้าเทียนเซียน นี่คือสิ่งที่น้องคนนี้รอมานานหลายปี แล้วมีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องปฏิเสธ ตกลง สุยถิงหันไปเผชิญหน้ากับคลื่นลมทะเล และตะโกนเสียงดังที่สุดเท่าที่เธอเคยเสียงดังมาในชีวิต ฉันหยางสุยถิงทำสำเร็จแล้ว ฉันกำลังจะได้แต่งงานกับผู้ชายที่ฉันรักมากกว่าตัวฉันเอง หยางสุยถิงรักต้าเทียนเซียน <sighs> เธอหอบหายใจใบหน้าเต็มเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม ต้าเซียนดึงเธอเข้ามาโอบกอดไว้ เด็กบ้า ต้าเซียนรัดวงแขนแน่นขึ้น และเธอก็เอาแต่หัวเราะอย่างสุขใจ กว่าพวกเขาจะเดินกลับมาถึงที่พักก็ค่ำมากแล้ว ต้าเซียนกำลังอาบน้ำ สุยถิงกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่ของโรงแรมที่เธอเรียกมา พรุ่งนี้เช้าจะเอามาส่งให้นะคะ ดีค่ะ เธอยื่นถุงเสื้อผ้าพื้นเมืองให้เจ้าหน้าที่ รับไปเอาไปซักรีดให้เมื่อเสร็จแล้วก็เดินกลับเข้าห้องพัก แก้มเธอแดงก่ำเมื่อต้าเซียนที่เคยเรียบร้อย กลับเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยผ้าขนหนูพันรอบเอวเพียงผืนเดียว พี่หาชุดเปลี่ยนไม่เจอ อ๋อ เดี๋ยวฉันดูในตู้ค่ะ ก็ยังขยับแบบมีสติได้ เสื้อผ้าของเขาอยู่ในนี้จริงๆ ชุดที่ทางโรงแรมจัดเอาไว้ให้ สุยถิงยื่นส่งเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เขา อย่าเรียกว่าส่งให้เลย เธอยัดใส่มือเขาและรีบผละออกจากตรงนั้น วิ่งเข้าห้องน้ำไปอย่างรวดเร็ว ต้าเซียนยิ้มออกมาอย่างขบขัน ทีตัวเอง เขาคิดเมื่อตอนเที่ยงที่เธอตื่นขึ้นมาจากอาการเป็นลม เขาจำต้องทำตัวเป็นมืออาชีพ แม้จะเห็นความงดงามตรงหน้า ครั้งนี้ย่อมแตกต่างกว่าครั้งในห้องผ่าตัดอย่างแน่นอน สุยถิงหอบหายใจเบาๆหัวใจเต้นแรง ก็เคยเห็นเขาตอนที่ว่ายน้ำด้วยกัน แต่นั่นก็นานมาก แต่วันนี้แน่นอนว่าต้องแตกต่าง ก็เขาเพิ่งขอเธอแต่งงาน และเธอก็เพิ่งจะตอบตกลง และอยู่ในห้องนอน สุยถิงอาบน้ำอย่างช้าๆ นานแค่ไหนต้าเซียนก็ไม่รบกวนเธอ เขาเข้าใจและควรให้เวลาเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้เธอเป็นผู้เลือกและตัดสินใจนับจากนี้ เพราะเรื่องระหว่างพวกเขาคงมีแต่สุยถิงเท่านั้นที่จะตัดสินใจได้กว่าเขา น้ำทะเลหนุนขึ้นสูงตามกฎธรรมชาติ ท้องน้ำส่องสว่างในบริเวณบ้านพัก ต้าเซียนก้มมองลงในน้ำที่ติดไฟล่อแมงกะพรุนและปลาหมึก ดึงสายตาเขาไว้ได้นานไม่น้อย พวกคุณรักกัน ทำไมถึงไม่ถนอมเวลาที่มีอยู่ อยู่ด้วยกันให้นานที่สุด คุณสัญญากับผมได้ไหม ว่าจะไม่บอกความจริงกับเธอ คำพูดที่เขาเอ่ยกับจัสติน จัสตินดูภายนอกเหมือนเป็นคาสโนวา แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่น่านับถือคนหนึ่ง แต่ทำไมถึงชอบทำตัวร้ายกาจในบางโอกาสก็ไม่รู้ คุณจะบังคับผมในทุกเรื่องไม่ได้ คุณต้องชดใช้สิ่งที่กลั่นแกล้งกัน ตอนนั้นจัสตินหัวเราะออกมาทันที คุณใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดเกี่ยวกับผมครับ จัสตินหัวเราะออกมาอีกครั้ง คุณก็รู้แต่ก็ยังยอมให้ผมเอาเปรียบคุณ คุณทำเพื่อเธอ ให้ผมบอกคุณว่ามันเปล่าประโยชน์ คุณก็ไม่เชื่อ ไม่ใช่เหรอครับ พวกคุณร้ายกาจกว่าที่ผมคิดไว้ เอาเถอะครับ ผมรับปาก ในทุกเรื่องรวมถึงอายุขัยของเธอด้วย ให้เธอได้ใช้ชีวิตตามใจที่ต้องการ อย่ามีข้อห้ามมากมาย ผมต้องการให้เธออยากทำอะไรก็ทำ ใช้ชีวิตแบบหญิงสาวเอาแต่ใจ ร้องไห้ แง่งอน ดื่มเหล้า ปาร์ตี้ แต่ผมเชื่อว่าร่างกายที่บริสุทธิ์ของเธอ เธอจะมีอายุยืนยาวกว่าที่พวกเราคำนวณไว้ ปาฏิหาริย์ในวงการแพทย์อาจจะดูแปลก แต่มันก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งไปไม่ใช่เหรอ ในตอนนั้นหลังการผ่าตัดครั้งที่สอง เธอรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ตอนนั้นยามเด็กโง่ไม่ยอมที่จะมีชีวิตต่อ จิตใจเธอย่ำแย่ ท่านหยางใช่ว่าไม่รู้ว่าเพราะเธอรู้สึกว่าสูญเสียเขาไป แต่จู่ๆหลังการผ่าตัดที่พยายามอย่างหนักของทีมแพทย์ที่มีเขาอยู่ที่นั่นอีกครั้ง เรื่องนี้เป็นความลับที่ไม่ให้ญาติของเธอรู้ ก็เกิดปาฏิหาริย์จริงๆ เขาเดินทางกลับชิคาโกแล้วจริงๆ หลังการผ่าตัดเธอครั้งแรก แต่เขาไปอยู่ได้ไม่นาน จัสตินก็เรียกตัวเขากลับ เขาไม่ปฏิเสธ เขากลับเซี่ยงไฮ้ แอบเฝ้ามองเธอยามที่เธอตื่น แอบเข้าใกล้เธอยามที่เธอหลับ ความจริงเขาไม่ได้จากเธอไปไหน เขาอดทนอดกลั้นแอบมองเธอทรุดลงอย่างเจ็บปวดใจ ยามหลับของเธอก็มักมีน้ำตาไหลออกมา เธอนอนฝันร้ายเกือบทุกคืน คืนแล้วคืนเล่าจากวันเป็นเดือน เธอแย่ลงจนเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวอีกครั้ง พวกเขาต้องผ่าตัดเธอเป็นครั้งที่สองในที่สุด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะเธอไม่อยากมีชีวิตต่อ เขาเจ็บปวดอย่างมาก ตอนนั้นจิตใจเขาไม่พร้อม แต่เพราะจัสตินในตอนนั้น เธอต้องการคุณ พี่สุยถิงที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำ ว้าว สวยจังเลยค่ะ เธอก้มมองท้องน้ำที่งดงาม สุยถิงเงยหน้าขึ้นมองต้าเซียนเป็นจังหวะที่เขาก้มหน้าลงมา พวกเขาจึงสัมผัสกันอย่างไม่ตั้งใจ แต่ทั้งสองก็ไม่พร้อมที่จะผละจากกัน ต้าเซียนเปลี่ยนเป็นฝ่ายรุก เขาไม่ได้อ่อนโยนเหมือนที่ผ่านมา ฝ่ามือกำยำโอบรัดเอวคอดแนบชิดแม้แต่ลมทะเลก็ไม่อาจแทรกระหว่างพวกเขาได้สุยถิงสติเตลิดเพราะรสจูบแบบนี้เธอไม่เคยผ่านพบเจอกับเขามาก่อนความตื่นเต้นกับความแปลกใหม่ทำให้เธอไม่อาจควบคุมลมหายใจของตัวเองได้ กลัวเหรอสุยถิงส่ายหน้าขณะที่หอบหายใจเมื่อเขายอมผละห่างออกมาเมื่อรู้สึกว่าลมหายใจเธอจะมีปัญหา พี่ขอนะคำสั้นๆไม่กี่คำเข้าใจในความหมายดีเลยล่ะสุยถิงก้มหน้าเธอไม่ได้รังเกียจหรือปฏิเสธแต่เธอเขินมากก็เท่านั้นแน่นอนว่าต้าเซียนย่อมรู้ดีใบหน้างดงามทั้งสองสอดประสานสายตากันต้าเซียนช้อนร่างบางเบาดุจเมฆขึ้นอย่างระมัดระวังและหวงแหนเป็นที่สุดในขณะนั้นเขายังเอ่ยต่อว่าหลายคนเข้าใจว่าเมื่อมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกการสอดสายเข้าไปก็จะพบว่าช่องคลอดมีเลือดไหลออกมาเล็กน้อยนั้นจะเข้าใจว่าเยื่อพรหมจรรย์ได้ฉีกขาดไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะเมื่อฝ่ายชายสอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปแล้วเยื่อพรหมจรรย์ของผู้หญิงก็จะยืดขยายออกจนเป็นผลทำให้เกิดการฉีกเพียงเล็กน้อยเลือดจึงไหลออกมาเล็กน้อยเท่านั้นดังนั้นการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกไม่ได้หมายความว่าเยื่อพรหมจรรย์จะฉีกขาดหมดอย่างที่คนทั่วไปเข้าใจและการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกก็ไม่จำเป็นต้องมีเลือดออกจากช่องคลอดเสมอไปเช่นกันเขาค่อยๆวางเธอลงบนเตียงบรรยากาศที่นี่ดีมากๆไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องปรับอากาศลมทะเลที่พัดผ่านช่องหน้าต่างที่มีมุ้งลวดทำให้อากาศบ้านพักกลางน้ำบนผืนท้องทะเลที่ทะเลเงียบสงบจัดเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกเหมาะกับคู่รักที่จะมาพลอดรักเสริมความสัมพันธ์กันต้าเซียนสุยถิงอายจนหน้าแดงแดงแล้วแดงอีกก็เธอไม่เคยเจอการจู่โจมแบบกำลังจะพัฒนาระดับลึกซึ้งมาก่อนการใกล้ชิดแน่แบบนี้ก็มีแต่กับต้าเซียนเท่านั้น ก่อนหน้าแม้จะมอบความรักให้แก่กันแต่เขาก็ไม่เคยเอ่ยคำวาจาส่อความต้องการอย่างชัดเจนแบบนี้ เฉพาะคนเป็นหมอหรือเปล่าคะที่ใช้วาจาแบบนี้ ไม่รู้สิ พี่ก็แค่รู้และไม่อยากให้สุยถิงหวาดหวั่นกับความรักระหว่างความสัมพันธ์ที่จะก้าวไปอีกซึ่งเป็นก้าวสำคัญของเราทั้งคู่สุยถิงยิ้มทั้งน้ำตา เรื่องระหว่างเราต่อจากนี้พี่ตัดสินใจแล้วว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่สุยถิงต้องการ ฉันต้องการแค่พี่ไม่ใช่แค่หัวใจแต่ร่างกายด้วยตลอดเวลาพี่มอบหัวใจไว้กับฉันขาดแต่ร่างกายที่ต่อจากนี้พี่ต้องมอบมาให้ฉันได้แล้วค่ะ สุยถิงพูดพร้อมโอบรอบคอแกร่งดึงเขาเข้ามาใกล้ ความอบอุ่นแผ่ซ่านแทรกซึม ปลายลิ้นที่เกี่ยวกระหวัดรัดรึง ร่างกายเนียนนุ่มแนบแน่นซึมซับความรักของกันและกัน ริมฝีปากอยากกดแนบลงสัมผัสร่องรอยที่เขาเป็นผู้ทำมันเองถึง2ครั้ง รอยแผลที่เป็นประตูสู่หัวใจ กฎทางการแพทย์ที่ต้าเซียนเพิ่งเอ่ยไปไม่นานค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ทั้งเขาและเธอไม่รีบไม่ร้อน เรียนรู้ความรู้สึกใหม่ๆไปพร้อมๆกัน คนสองคนหลอมรวมเป็นคนคนเดียวกันด้วยความรัก ดวงจันทร์ส่องสว่างดั่งพระเจ้าอวยพรให้พวกเขามีความสุข พี่มีของขวัญชิ้นเล็กๆให้สุยถิง เขาพูดพร้อมกับโน้มกายหยิบแหวนมุกที่เพิ่งซื้อมาออกมาจากใต้หมอน น่ารักจังค่ะต้าเซียนยิ้มเล็กน้อย เอาไว้แค่ใส่เล่นๆ เพราะขืนแหวนวงนี้เป็นแหวนมั่นที่พี่มอบให้สุยถิง ท่านหยางคงไม่ปล่อยพี่ไปง่ายๆแน่ สุยถิงหัวเราะ หัวใจเขากับเธอเบิกบานอย่างมีความสุข ต้าเซียนสวมแหวนให้สุยถิง ทั้งหมดของชีวิตพี่คือสุยถิง พี่ หืม พวกเราอยู่เมืองไทยต่อสักพักได้ไหมคะได้สิ สักพักของฉันหมายถึงว่าอยู่จนกว่าเราจะมีลูกกันนะคะ คิดอะไรอยู่กันแน่ ผิดด้วยเหรอคะ สุยถิงเบียดกายเข้าหาต้าเซียน ถ้าฉันท้อง คุณปู่ต้องเลิกขัดขวางเราสองคนแล้วแน่ๆ ยายเด็กโง่ ท่านหยางเลิกขัดขวางเรื่องของเราตั้งแต่ที่สุยถิงเดินทางออกจากเซี่ยงไฮ้แล้ว สุยถิงผุดลุกขึ้น พี่ไม่ได้เข้าใจไปเองนะคะเรื่องแบบนี้คงมีแต่พวกเขาที่เป็นผู้ชายละมั้งถึงเข้าใจ ดีจัง ถ้างั้นเรามาคิดชื่อลูกกันดีไหมคะ สุยถิงกลับลงนอนอีกครั้งอย่างสบายอกสบายใจ เพราะเธอเชื่อต้าเซียนอยู่แล้ว เอาสิ สองคนนะคะ ได้สิ สุยถิงเจื้อแจ้วเอ่ยชื่อออกมามากมาย แต่ก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจของเธอสักที เธอจริงจังจนไม่ได้คำนึงถึงว่าตัวอสุจิ 3-4 ซีซีที่จะไปปฏิสนธิในรังไข่ เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนนี้เอง แต่เมื่อตัดสินใจแล้วว่าเขาจะตามใจเธอ เธออยากปฏิสนธิในเร็ววันก็เร็ววันตามที่เธอต้องการ จบบริบูรณ์